สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดี วันนี้ป้าอ้อยก็จะมาคุยกับเพื่อนๆถึงเรื่องเงาะก้อน เงาะนะเพื่อนๆนี้ เฮ้อถือว่าโชคยังช่วยป้าอ้อย ป้าอ้อยก็ไปห้าเก็บมาห้าขุดมานะเพื่อนๆมองวางวันนี้ก็มองเห็นด้วย วันนี้มาอยู่ตรงนี้แหละตรงไอ้ใบก้ามปูมากนี่แหละเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวเอาในนี้ใบก้ามปูเนี่ยปลูก เพราะว่า คือว่า <laughs> ไอ้ดินปลูกป้าอ้อยใส่กระมังไว้เมื่อวานว้ายพายุเพื่อนๆทั้งฟ้าทั้งลม โอ้โห ทั้งฝนฟ้านะเยอะมากกับฝน โอ้โหเพื่อนๆเลยป้าอ้อยนี่ห้าหลูมุดเลยนะเพื่อนๆ ป้า <laughs> อ้อยเป็นคนกลัวฟ้าเพื่อนๆกลัวเสียงว่าเวบว่าเวบนะบอกไฟมีกี่ดวงให้ลุงเปิดให้หมดห้ามปิดไฟเดี๋ยวฝามันแลบกลัวเพื่อนๆ กลัวจะตาย นี่ ป้าอ้อยไปห้าขุดมาได้ ไอ้ที่มันหายไปก็ช่างมันเถอะเพื่อนๆเนี่ยเงาะ ที่มันไม่แดงเพราะมันอยู่ในร่มไงที่ป้าอ้อยบอกโอ้โห ต้นเก้าต้นแม้ เพื่อนๆจำได้มาแล้วที่มันอยู่ในโรงบอนป้าอ้อยนั่นนะเพื่อนๆนี่ โอ้โหดีนะเขาไม่เห็นอันนี้ทำไมเอาอันนี้ไปหัวใจจะวายวันที่เขาเอาของป้าอ้อยไปก็หัวเท่านี้เลยนะเพื่อนๆแต่มันแดงมันอยู่กลางแดดไง เนี่ยเพื่อนๆนี่คือเงาะนะจ๊ะเงาะทอดรูปนะเนี่ยเขาทอดแล้วมีหลายจุดแล้วแต่ที่เขาไม่แดงเพราะเขาอยู่ในร่มเพื่อนๆมันก็เลยไม่แดง เดี๋ยวป้าอ้อยจะให้ดู นี่ไงรุ่นเนี้ยที่ให้ไป ที่อยู่กับดินน่ะที่ป้าอ้อยเคยให้เพื่อนๆดูอ่ะ นี่มันต่างกันมากเลยนะ หัวอันเนี้ยมีแต่ไม่เท่าอันนี้หรอกแต่ที่ให้ไปอะเท่านี้เนี่ยหัวนี้มีป้าอ้อยค่าย80 บาทนะจ๊ะเนี่ย มีอยู่ซี่กระทั่งถ้าใครต้องการซี่แดงแล้วมีหัวจะไม่ใหญ่นะจ๊ะเท่านี้เนี่ยป้าอ้อยก็เลยขุดรีบค่ายซะดีกว่าให้คนอื่นเขาหลักเพื่อนๆ เนี่ยเงาะทอดรูปอันนี้ก็เงาะทอดรูปนี่ ต้นนี้ป้าอ้อยข้อ100 บาทนะจ๊ะเนี่ย100เดี๋ยวป้าอ้อยจะฟังไส้อันนี้ให้เลย มีนอมีหัวนี่มันโหเพื่อนๆใครได้ไปก็คุ้มหรือไม่ค่ายดีกว่าวะ เดี๋ยวก่อนเนี้ยนะเพื่อนๆเนี่ยป้าอ้อยให้ดูเนี่ย ความแตกต่างจะมาให้ดู นี่80 บาทเงาะ เห็นต้นเล็กๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆแต่มันแดงเพราะมันอยู่กลางแดดแล้วมันแข็งแรงนะจ๊ะเพื่อนๆ เอาไปใส่กระถางใหญ่ไหมก็สวยเลย เนี่ยอันนี้มีหัว แต่ไม่ใหญ่เท่านี้หรอกแต่มีแน่นอนนี่พอป้าอ้อยทำตำหนิไว้เนี่ยมีหัวอันนี้มีซ่องต้นนะจ๊ะ อันนี้ข้อ100 บาทนะอันนี้มีซ่องต้น ข้อ100ถ้ามีต้นเดียวนี่ข้อ80 บาท ต้นนี้ต้นใหญ่ แต่หัวไม่ใหญ่เท่าน้องนะอันนี้หัวไม่ใหญ่เท่าน้องอันนี้อยู่ใต้ร่มมะขามนู่น ต้นเดียวโดโดเลยรีบไปขุดมาเดี๋ยวมันจะหมดอันนี้ไม่มีหัวนะจ๊ะไม่ใหญ่มีกระเท่าเท่านี้เอง เนี่ยไม่เหมือนน้องๆน้องเนี่ยป้าอ้อยถึงเดี๋ยวบอกว่าเนี่ยปลูกกลางแดดนี่คือเงาะรุ่นเดียวกันนะป้าอ้อยผ้าหัวตั้งแต่สมัยนั้นแหละ ช่วงมีนาเมษาอะไรนะที่ป้าอ้อยบอกก็จะทำคลิปไม่กี่เดือน แล้วก็ค่ายไม่มีคนซื้อป้าอ้อยก็เลยไปพังไว้กระดินเนี่ยรุ่นเดียวกันแต่นี่อยู่ใต้ล้มมาข้ามล้มจะเยอะ อันนี้อยู่กลางแดดเลยที่อยู่ใต้ต้นมะม่วงแดดลอยฝนลอยเนี่ยเห็นป่ะเพื่อนๆต้นเท่าเนี่ยแต่หัวใหญ่ ที่เข้าไปก็หัวใหญ่นี่เห็นป่ะ แต่ถ้าอันเนี้ยอันนี้ก็คือแม่ของอีพวกกระนีทั้งหลายเพื่อนๆแล้วป้าอ้อยก็เอาจอมไปฟัง นี่คือจอมมันนะเนี่ยมันเกิดไหมนี่เพื่อนๆนี่คือแม่มันเนี่ยป้าอ้อยข้อ100เพื่อนๆแต่ก็นี้ไม่รู้หรอกมันอยู่มาด้วยกันนี่บิมันมาเนี่ยโอ้โหพวกมันจะยุบหมดเลยดีทบุญเขาไม่เห็น อันนี้เดี๋ยวป้าอ้อยเอาไว้นี่ดูนี่ เห็นไหมไม่รู้แง้งอะไรอะไรนะมันอยู่รวมกันหมดเลยเนี่ย ป้าอ้อยเลยรีบขุดมาเลยอันนี้เดี๋ยวป้าอ้อยเอาไว้ดีกว่า อันนี้ก็มีหัวเนี่ยเพื่อนๆเห็นปะ เดี๋ยวป้าอ้อยข้อไว้ต้นหนึ่งเนาะ อันนี้ไม่ค่ายหรอก อันนี้นี่ก็เหี่ยวแล้วนี่ก็มีหัวเนี่ยอีต้นใหญ่นะที่ว่าข้อ100นึงเนี่ยประมาณเท่านี้แล้วนะจ๊ะเท่านี้นะ นี่นะจ๊ะนี่แหละ เนี่ยเพื่อนๆป้าอ้อยก็ทำให้เพื่อนๆดูนี่คือเงาะอันต้นนี้เดี๋ยวป้าอ้อยข้อกันแล้วกันเอาไว้ปลูกอ้าว นี่ <laughs> เพื่อนๆมันหลุดออกมาจากแม่มันนี่เองป้าอ้อยก็ว่าอะไรก็ดึงใหญ่เลยนี่เนี่ย นี่คือต้นแม่ดั้งเดิมของเขานี่เห็นปะเพื่อนๆมันอยู่ในล้มมันไม่เคี้ยวนี่ถ้าเกิดมันอยู่ข้างนอกมันก็จะแดงเหมือนก่อนน่ะแหละเนี่ยเดี๋ยวป้าอ้อยเอาไว้ ต้นนี้เอาไว้ข้อ เอาไว้ไปเป็นแม่แต่เดี๋ยวค่ายหัวใหญ่อันนี้ ค่ายหรือไม่ค่ายดี ถ้าไม่มีใครซื้อก็ไม่เป็นไรหรอกนะเนี่ยผมซี่เคี้ยวไม่ซีเรียสป้าอ้อยก็ไปปลูกเอง แต่เนี่ย ป้าอ้อยข้อ100มีซ่องต้นมีหัว100นะจ๊ะนี่ เนี่ยใครจะไม่เชื่อ ไม่อยากจะควักนี่มีหัวอันนี้80 บาทใส่นี้80นี่ ต้นเล็กคู่นี้ก็มีหัวเหมือนกันก็ข้อ80เหมือนกันทั้งคู่นะจ๊ะ แต่ต้นใหญ่กับซ่องต้นเนี่ยข้อ100ใครจะรับต้นไหนก็ทักป้าอ้อยมาทักมาได้ นี่แหละป้าอ้อย มีเรื่องแค่นี้ สำหรับเรื่องเงาะทอดรูป นี่นะจ๊ะ แล้วก็ไข่เนาะที่อยู่ราชบุรีอ่ะ ที่สั่ง เงาะ สั่งทับทิมชมพูทับทิมใหญ่อะไรอะป้าอ้อยส่งรูปให้แล้วใช้คนอ่านป้าก็ไม่รู้ <laughs> ลูกค้าไล่คนอันเนี้ย100นะป้าอ้อยค่าย นี่ดูหัวดูลูกเต็มคอนี่100คือทับทิมแดงเพื่อนๆทับทิมแดง100นี่ ทักมา แต่ทับทิมเม็ดใหญ่ มันจะเล็กกว่า แต่ป้าอ้อยข้อ130 บาทเพราะว่าทับทิมใหญ่จะห้ายากกว่าเพื่อนๆนี่นะวันนี้มาค่ายบอลมันบ้าน มันไม่เชิงกับมาค่ายหรอกวันนี้จะมาลือหัวบอลแล้วก็จะพาเพื่อนๆมาดูหัวบอลเงาะเฉยๆแต่นี่มันเป็นพ้นพลอยได้ก็เลยบอกให้ฟังจ้ะว่าลักษณะของเงาะเนี่ย มันเป็นแบบนี้แบบนี้ปลูกลงดินปลูกลงดินในร่มปลูกลงดินในนี้ อุ๊ยเพื่อนๆเดี๋ยวอ้อยข้อเวลาแป๊บนึงก่อน เดี๋ยว อุ้ยร้อน สแกนหรือบอกเบอร์
สแกนเลย
เดี๋ยวก่อนมันยังไม่มุ่นเลย อะไรนะ
สองครับ
2 9 2 4 7 7เรียบร้อย ใส่รหัสก่อน
มาลงติดตามมา
โอ้เขียนเป็นหมู่สี่
ห่างไกล
ไปแล้วนะ
ครับ
ขอบคุณครับ โหเพื่อนๆ โอ้โหมาแล้วมาต่อมาต่อ โอ้ยขอโทษที ไปธุระมา พอดีสร้างเสื้อไว้ จะให้คุณยายด้วยแหละเพื่อนๆไม่มีที่วางอีกไม่เหมาะ วางกับเพื่อนๆตรงนี้แหละนี่แหละเพื่อนๆป้าอ้อยก็เลยจะมาให้เพื่อนๆดูว่าหัวเงาะนี่แหละแบบนี้นะประมาณนี้นะจ๊ะเพื่อนๆใครรับได้ก็เอฟ ใครรับไม่ได้ไม่เป็นไรนะเราไม่ว่ากันเพื่อนๆพอป้าอ้อยก็ มีแค่นี้แหละไม่มีแล้วนะที่มีหัวนอกนั้นก็จะไม่มีหัวแหละ เหนื่อยใจนี่เพื่อนๆนี่ เราก็ปลูกของเราไว้ เฝ้าทนุถนอมลง แต่ยู่มาคว้าไปกินชิบ <laughs> ปลูกไว้ให้เขาหลักอยู่ในบ้านแท้ๆให้คนมาหลักคล้องลุงบอก ใครจะนึกเนาะเนี่ยป้าอ้อยบอกแล้ว จะป้านหัวก็เดี๋ยวมีคนเอฟเราเพื่อนๆ เอาไส้มันไว้ก่อน ไปขุดมันมาให้มันอยู่ในกระถางเนี่ยจะได้รู้มันจะได้ไม่มีใครมาลัก เจ็บหัวใจ แม่ ลุงบอกอยู่กับไอ้นี้เทๆให้เข้ามาลักนะลุงยังมาว่าให้เจ็บใจอีก ไอ้เราก็ยิ่งจะเจ็บใจอยู่เลย เพื่อนๆเนี่ยร้อนมากเลยนะไม่รู้ว่า ท่านจะมาซ้ำหรือเปล่านะจ๊ะเพื่อนๆ โอ้โหขยันดีจริงๆเลย มาไม่มาเปล่า ชวนพี่ชวนน้องมาร้องให้หึมห้ำหึมห้ำ ป้าอ้อย ห้ารูมุดเลยนะเมื่อคืน <laughs> เพื่อนๆโอ้โหฝาอะไรแหล่งขนาดนั้น ป้าอ้อยต้องข้อเดี๋ยวก่อนอื่นป้าอ้อยต้องข้อขอบคุณข้อขอบใจเพื่อนๆทุกคนเลยนะจ๊ะ ป้าอ้อยที่เอฟกระเป๋าป้าอ้อยโอ้ยป้าอ้อยก็ได้แล้วแล้วมีเพื่อนๆแนะนำว่า เพื่อนๆเนาะคุณป้า <laughs> คุณป้าคุณหนา คุณป้าคุณหนาบอกให้ใส่สีป้าอ้อยก็ใส่เสื้อให้เรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ได้หยิบออกมาให้ดูหรอกจ้ะ เพราะว่ากลัวจะเปื้อน นี่ฟอร์มกอไล่ต้นใส่ไว้ก็เลยเงาะแล้วก็มีอีกซองหัวน้อยๆเนี่ยใส่มันในตะกร้าเดียว เดี๋ยวพอขึ้นมาเดี๋ยวเขาจะได้รักของเราไม่ได้เพื่อนๆใส่กระถางให้หมดจะได้นับถูก ไม่งูนะ ป้าอ้อยก็ใส่สิบเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เอาไว้ไปใส่ยาเวลาไปห้าหม้อหรือว่าไปซื้อของซื้ออะไรจะใส่กระบอกน้ำใส่พอดีใส่เสื้อผ้าได้หนึ่งชุดแล้วจ้ะถ้าหุ่นสวยๆเพรียวๆนะถ้าหุ่นอย่างป้าอ้อยก็อาจจะใส่กางเกงได้ตัวเดียว <laughs> เนี่ยหลอนดูเงื้อสิเพื่อนๆนี่เสร็จ เงาะทอดรูปป้าอ้อยที่มันซ่ารูปนี้ ดึงมันเนี่ยมันทอดแล้วเพื่อนๆมันทอดรูปแล้วแต่ว่ามันเคี้ยวไงมันอยู่ในนู้นโอ้โหไปขุดอ้าวนี่หัวเลย <laughs> เพื่อนๆยังอยู่อีกซ้ำแง้ง ฟังไปในนี้ก่อนเพราะอันนี้เพื่อค่าย บอกเลยมันอยู่ทุกทีแล้วเพื่อนๆนู่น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 อยู่ในตะเข่งนู่นเพื่อนๆเห็นเปล่าทุ่งเงินทุ่งทองนู่นมันคือที่ซ่องนอกเงาะป้าอ้อยเพื่อนๆแต่เนี้ยป้าอ้อยจะเล่าให้ฟัง ก็ที่ว่าไปเอามาบอนเก้ามีบอลอะไรก็เก้าเมื่อเงาะมันก็เนี่ยแล้วก็เก้าหกโล่งเพื่อนๆไปเอามาเนี่ยก็รูปร่างใบมันไม่สวยแต่ก็มันเนี่ย สองสามวันมันยังไม่ฟื้นเลยเพื่อนๆหรือมันเหลือเดือด ดูหัว ป้าอ้อยจะปาดหัวมันเพื่อนๆเครื่องมันนี่ใบมันก็ไม่สวยทิ้งให้หมดเลยเนี่ยใบมันเก้ามันแก่นะเพื่อนๆอย่าไปเสียดาย เราต้องปาดมันเพื่อนๆให้มันรู้ดำรู้ดีไปเลย พอที่ข้าวเลี้ยงไว้ป้าอ้อยก็คิดว่าข้าวก็คงไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่หรอกเนี่ยเพื่อนๆดูสิเนี่ย ล้าเขาเนี่ยดูซะละรูปล้า แต่มันมีเคี้ยวมีอะไรหัวก็พอเอาได้เพื่อนๆปาดสิจะรออะไร ป้าอ้อยจะได้ไว้ทำ ไอ้นี้ ฟอร์มก่อ หกโล่งนี้โอ้โหแต่หัวแก้ดีเพื่อนๆนี่เห็นไหมเสร็จเท่านี้นี่แห่วิธีการขยายพันธุ์ของป้าอ้อยนี่หกโล่ง เห็นไหมแม่หนังหกโล่งได้ไปแช่น้ำเพื่อนๆเอาไปแช่น้ำแล้วหัวนี้เราก็ อุ๊ย หัวนี้เดี๋ยวเราก็เอาไปไอ้นี้ต่อเพื่อนๆเอาไปทำฟอร์มกอห้องป้าอ้อยป้าอ้อยก็จะทำอะไรได้นะเพื่อนๆนอกจากทำฟอร์มกอ เพื่อนๆใครที่อยู่บ้านนะอยู่ว่างๆอยู่ว่างงานไม่รู้จะทำอะไรเง่าก็เปิด YouTube ขึ้นมา เปิดช่องป้าอ้อยคนเหน่อ มาเปิดช่องป้าอ้อยคนเหน่อแล้วก็อดรนทนดูให้จบ พอดูจบเสร็จปั๊บก็กดติดตามให้ป้าอ้อยหน่อยนะจ๊ะ อุดหนุนสินค้าของป้าอ้อยเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจเพื่อปลาทูแมวถ้าเพื่อนๆไม่อุดหนุนสินค้าป้าอ้อยจะเอาไอ้คมไปปล่อยนะใครที่รักไอ้คม <laughs> ข้ามว มีแต่คนรักไอ้คมเลยเปิด YouTube มาให้ดูป้าอ้อยดูไอ้คม ใครๆก็ถามไอ้คมเป็นยังไงมั้งปฏิโช ไอ้คม ป้าอ้อยจะเกลียดมันที่สุดเลยตอนเนี้ย คนรักแต่ก่อนเกลียดไอ้เอี้ยงไปทิ้งเลยตอนนี้เริ่มเกลียดไอ้คมอีกแล้วนะป้าอ้อยเนี่ย มันมาเอาความรักจากป้าอ้อยไปนู้นเพื่อนๆพูดถึงมัฟนู้นมันแสดงนั่งนานแล้วนะเพื่อนมันนะ เพื่อนให้มาด้วยนะมันไปชวนเพื่อนมาอยู่ด้วยนะ แม่ป้าอ้อยเลี้ยงมันลำบากไม่พอมันยังไปเอาเพื่อนมาอยู่เป็นเพื่อนนะป้าอ้อยก็ตั้งชื่อไอ้เปียวที่ป้าอ้อยเคยบอกไปนะมันไปผ่าเข้ามาได้โอ้โหป้าอ้อยก็ห้า เงินซื้อปลาทูซื้อข้าวให้มันกินจะตาย ไอ้ซ่าละรูปมันน้ำไอ้นี่ ชีวิตเนี่ยนะคนเราเนี่ยนี่จะบอกว่าเงาะหมดก็ไม่หมดหรอกเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวก็ นี่ไงเพื่อนๆเห็นแบบวะไหนวะ ป้าอ้อยมุ่นกองไม่เป็นอันเนี้ย เนี่ยก็เงาะทอดรู้ป้าอ้อยเนี่ยเลือดเท่านี้แหละไม่มีแหละหมดจริงๆนะเพื่อนๆข้าวนี้ไข่เช้ามาข้อแล้วก็นี่แดงวัว เห็นไหม กองนี่ เนี่ยมีเท่านี้แหละหมดแล้ว ตอนแรกคิดไว้นะคิดไว้ว่า จะไอ้นี้ คิดไว้ว่าจะอะไรวะ จะปลูกในดิน ลุงบอกคิดไม่ดีว่า อ้อยเธอคิดไม่ เธอสมควรปลูกในนี้แหละกระถาง เวลาให้เธอจะได้รู้ <laughs> ลุง เป็นห่วงป้าอ้อยว่าจริงๆนะว่าคนเรา ต่อไปนี้นับจากวันนี้ไปคลิปนี้เจ้าป้าอ้อยจะไม่พูดถึงเรื่องบอนให้แล้วนะจ๊ะป้าอ้อยก็ข้อระบายแค่ซ่องคลิปแค่นี้แหละ ป้าอ้อยก็โอ้โหเสียใจเลยเพื่อนๆนี่เนี่ยบอนนี่นะสวยป่ะ นี่คือบอนนี่นะเพื่อนๆบอนของเพื่อนๆนั่นแหละเนี่ยเห็นไหมอุ้ยเดี๋ยวขยับไปใกล้ๆเดี๋ยวจะพามาดูก่อนส่งใครที่ดูคลิปป้าอ้อยก่อนจะส่ง สินค้าถึงมือเพื่อนๆดูไว้ อันนี้ของใครแล้วเนี่ย ชื่อก็ ที่ไลน์มีรูปรถบัสอะ <laughs> ชื่ออะไรไม่รู้ป้าอ้อยเขียนว่ารถบัสนี่เห็นป่ะเนี่ย ที่ ในไลน์ที่ถามป้าอ้อยที่มันมีรูปรถบัสหรือรถบรรทุกอะไรสักอย่างนึงนะ อันนี้นะของคนนี้ อึ๊บ อึ๊บ แล้วก็อันนี้ข้องไข่อะ ข้องปันนพรข้องคนที่ชื่อปันนพรนะจ๊ะนี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม นี่ข้องคนชื่อปันนพร แล้วก็ อีกคนนึงอึ๊บ อันนี้คือ หัวใหญ่เลยนะจ๊ะอันนี้ชื่อภาวิดีนะจ๊ะนี่เห็นไหม เขาจะมีนอหนึ่งนอเนี่ยจำได้ใช่ไหม หัวใหญ่เลยอันเนี้ย แล้วก็อันนี้ไข่ที่จองป้าอ้อยอ่ะ500นี่ ก่อนนี้500โอนตังได้เลยนะจ๊ะ <laughs> สะดวกโอนได้เลยนะ ถ้าไม่โอนมีคนรอเสียบเยอะเลย <laughs> พอจะได้คำนวณเพราะพรุ่งนี้จะไปเอา จะไปซื้อน้องไงจะได้รวบรวม แล้วก็ โอ้ยตายห้าแล้วก็อีฮัก <laughs> เอ็นเพื่อนๆ อันนี้ข้อง ที่มีชื่อว่ามันมีตัว B ตัว O สองตัวตัว N ตัว M ตัว A นะต้องไปเปิดในไลน์ไม่รู้ชื่ออันนี้ข้องข้าวนะจ๊ะเนี่ยนะ เนี่ยดูได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ จะบอกว่าข้องคนที่ชื่อตักอะ ที่บอกเอา280นะมันไม่มีป้าอ้อยค่ายหมดแล้วแล้วที่ยกไปนะมันเป็นของคนอื่นข้อโทษ มันเลือดต้น300นี่แหละเอาไหมล่ะ300เนี่ยชื่อตักป้าอ้อยเขียนไว้วันนั้นป้าอ้อยบอก280ใช่ไหมที่ให้ดูอะแต่จริงๆนะเนี่ยมันคือ300ต้นใหญ่มีรอดนะจ๊ะมันใหญ่กว่ากันจริงๆจ๊ะเนี่ย ให้เทียบกับ280วันนั้นไปยกข้อคนอื่นให้ที่เขาจองมีชื่อแล้วมันอยู่ใต้ใบ ป้าอ้อยขอโทษด้วยอีก20 บาทเองเนาะอย่าว่าป้าอ้อยเลยป้าอ้อยขอโทษจริงๆนี่นะจ๊ะ ดูด้วยก็ขนาดวันนี้ไข่นะเขาสร้างเงาะป้าอ้อยต้นเล็กนี่แหละบอดี้จะส่งรูปให้ดูป้าอ้อยก็ส่งไม่รู้ไปส่งให้มาลีไหน <laughs> ไล่มาลีมากเลย ในไลน์ป้าอ้อยโอ้โหชื่อโล่นะมาลีนี่เปลี่ยนชื่อเลยนะ เปลี่ยนเป็นมาไหลมั้งก็ได้ <laughs> สุดท้ายนี้นะเพื่อนๆป้าอ้อยก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขคิดการสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาใครที่อยากเอฟบอลพรุ่งนี้รอเลยนะจ๊ะ รอเลยเด้อ ป้าอ้อยบอลค่ายวันเดียวนะบอกแล้วเอฟตามตัง <laughs> ก็รับมาต้นละ200 210ต้นก็2,000เพื่อนๆจะไปซื้ออะไรเยอะแยะมันก็มีแค่10ต้นเท่านั้นแหละอาทิตย์นึง ก็รู้อยู่ บางต้นอาจจะ230เกินขึ้นไปอีกนะเดี๋ยวจะควักทุน <laughs> นั่นแหละเพื่อนๆใครจะรอเอฟก็รอเอฟได้เลยพรุ่งนี้ใครที่สร้างเพชรพันล้านหรืออะไรแต่ป้าอ้อยเห็นมีห้องเฮิร์แหละต้นมันใหญ่ใบมันสวยถึงจะบอนโบราณใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรหรอกนี่มันใครซื้อป้าอ้อยก็เก็บ งวดนี้เลือกกำไรอะไรวะลืมเอามาอวดเพื่อนๆเลือกอะไรวะเพื่อนๆอ๋อเลือกลูกไม้ต้นนึงนั่นแหละ กำไรก็กระทั่งไงซี่ลูกเพื่อนๆ200 6งวดนี้เลือกเยอะ เอาละสุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขคิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาเมื่อวานมีใครถูกหวยกันบ้างเพื่อนๆป้าอ้อยไม่อยากจะพูดนะ เล่นเลขอะไรนะ73ก็อัน72ก็อันอายุก็จะครบ วันที่8ก็เล่น64 46ก็อัน63ก็อัน ปอยชอบเลข3ไงอะไรก็อันไอ้83มันก็อ้อมันอ้อไปแล้วก็ไม่เล่นหรอกก็งวดที่แล้วบอกแล้วว่าซื้อลอตเตอรี่ ก็ไม่เล่นโอ้ย เลขหนูเลขนี้ก็อันป้าอ้อยไม่เล่นหรอกไม่เล่นหวยมานานแล้วนะป้าอ้อยก็เลย มันจะถึงวันเกิดก็เลยเล่นนะที่เพื่อนๆที่ เล่น11 22 33 <laughs> ทำไมหวยไม่ออก233เหมือนเพื่อนเจ็บใจ อีหวยเนี่ยนะเลิกเล่นนะ หมดไปตรง200เสียดายจะตายห้าปลาทูไม่รู้กี่เข่งเลย เจ็บใจโอ้โหมาพูดออก YouTube เพื่อนๆเขาต้องรู้แน่เลยว่าเราไปเล่นหวยอะไรช่างเนอะหลักฐานไม่มีนะเพื่อนๆนะมีก็มีใน YouTube ไม่ได้เล่นพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นแล้วนะ <laughs> เอาละสุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆจงโชคดีมีความสุขคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาทุกอย่างเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ แต่แล้วก็ไอ้นี้ ถ้าป้าอ้อยพูดผิดพังพลาดประการใดนะเพื่อนๆป้าอ้อยก็ขอโทษขออภัยด้วยนะถ้าเกิดมีคำพูดอะไรที่ไม่ดีหรือว่าล่วงเกินอะไรไป หรือว่ายังไงยังไงป้าอ้อยก็ขอโทษด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆพูดถึงหวยนะเพื่อนๆยังไม่จบ ป้าอ้อยจะบอกว่าเมื่อช่วงที่ลูกป้าอ้อยเรียนคู่กันพร้อมกันเลยช่วงระดับแบบม.5 ม.6 กำลังเข้า มหาลัยนั่นเพื่อนป้าอ้อยนะไม่มีหนทางอื่นนะ ป้าอ้อยก็เล่นแต่หวยเนี่ยเพื่อนๆจริงๆเป็นความหวัง ป้าอ้อยมีตารางมีสูตรมีอะไรเลยนะเพื่อนๆแล้วทุกวันเนี่ยป้าอ้อยลองมาเทียบมันก็มานะก็ยังงวดเนี่ยป้าอ้อยบอกเลยป้าอ้อยชอบ3ชอบ8มันมาไหมมันมาแต่ไม่รู้นะบนหรือล่าง ป้าอ้อยก็อยากจะเอามาให้เพื่อนๆดูใน YouTube นะแต่เพื่อนๆก็จะมีนะป้าอ้อยมีตารางเลยนะถ่ายเอกสารเลยนะเพื่อนๆว่ามันออกวันนี้นะมันจะต้องมีเลขคู่นี้ชุดนี้ชุดนี้เพื่อนๆมีหมด โหแต่ก่อนนี่คำนวณแม่นนะ แม่นเป็นปีนะไม่งั้นคนบ้าใดปีนึงถูกหวยถึงไล่ล้อมให้มันนะที่ป้าอ้อยเคยเล่า แต่ตั้งกันนี้ไม่ถูกละไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับปลูกไอ้ว่านน้ำเต้าทองหรืออะไรเปล่าใครอย่าท่ามนะจ๊ะไม่มีนะหมดแล้วเดี๋ยวทำพันก้อน เอาละวันนี้ป้าอ้อยต้องขอจบเพียงแค่นี้แล้วนะจ๊ะวันนี้ ป้าอ้อยต้องไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้านี่สวัสดีต้องให้เห็น <laughs>